สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องหุ้นที่น่าสนใจกันหน่อยครับ มีเคสที่แปลกมากของบริษัท Intuitive Surgical คือผลประกอบการของเขาออกมาดีสุดๆ เลยนะครับ แต่หุ้นกลับร่วงซะงั้น จริงเหรอคะ แปลกมากเลยนะ ปกติรายได้ดีกำไรพุ่งหุ้นมันต้องวิ่งสิคะ แล้วทำไมมันสวนทางกันแบบนี้ล่ะคะเนี่ย นั่นสิครับทำให้นักลงทุนงงกันเป็นแถวเลย อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ เราไปดูตัวเลขกันเลยดีกว่าว่ามันลงไปหนักแค่ไหน คือในระหว่างวันซื้อขายเนี่ยนะครับ ราคาหุ้นของเขาร่วงลงไปหนักสุดถึง 5.8%เลย แม้ว่าจะดีดตัวกลับขึ้นมาได้บ้าง แต่สุดท้ายก็ยังปิดตลาดลบไป 2.68%อยู่ดีครับ โห เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย สวนทางกับข่าวดีแบบสุดๆ เลยค่ะ ยิ่งฟังก็ยิ่งอยากรู้เลยว่า ตกลงแล้วเบื้องหลังมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่คะ โอเคครับ งั้นเรามาค่อยๆ แกะรอยกันไปทีละเปราะ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขสวยๆ ที่มันควรจะดันให้หุ้นพุ่งกันก่อนเลยครับ ได้เลยค่ะ และที่ว่าตัวเลขสวยหรูนี่มันดีขนาดไหนล่ะคะ สำหรับไตรมาส 4 ที่ผ่านมานะครับ รายได้ของเขาอยู่ที่ประมาณ 2.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ คือนักวิเคราะห์คาดกันไว้แค่ 2.7 พันล้านเองนะ เรียกว่าชนะคาดการณ์ไปแบบขาดลอยเลยครับ โอ้โห ชนะคาดการณ์ไปเยอะมากเลยนะคะ แบบนี้ ยิ่งทำให้งงเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ตัวเลขนี้เนี่ยยังโตขึ้นถึง 19%เมื่อเทียบกับปีก่อนด้วยครับ รายได้ก็ดีเกินคาด แถมยังเติบโตเยอะอีก ทุกอย่างดูดีไปหมดเลยนะคะ เอ๊ะหรือว่ามันจะมีอะไรซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่าคะเนี่ย ใช่เลยครับ มีจริง ๆ ครับ มีสัญญาณเตือนเล็ก ๆ ซ่อนอยู่ จุดแรกที่ต้องดูก็คือการเติบโตของจำนวนการผ่าตัดครับ ถ้าดูข้อมูลจะเห็นว่าการเติบโตของจำนวนการผ่าตัดในไตรมาส 4 เนี่ยอยู่ที่ 18%ครับ ซึ่งมันน้อยกว่าค่าเฉลี่ยทั้งปีที่โต 19%อยู่นิดนึงครับ แต่ว่ามันก็ต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองนะคะ ดูเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆเลย ไม่น่าจะใช่สาเหตุหลักที่ทำให้นักลงทุนเทขายหุ้นกันขนาดนั้นมั้งคะ ถูกเผงเลยครับ เรื่องนั้นเป็นแค่สัญญาณเล็กๆ จริง ๆ แล้วตลาดไม่ได้มองผลงานที่เพิ่งประกาศออกมาเลยครับ แต่นักลงทุนเขามองไปที่อีกเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญกว่ามาก โอ้โห แล้วเรื่องที่สำคัญกว่าที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรเหรอคะ คำตอบก็คือ สิ่งที่ทำให้นักลงทุนตกใจจนเทขายหุ้นเนี่ย คือการคาดการณ์อนาคตของบริษัทเองครับ ทางผู้บริหารเขาออกมาบอกว่า คาดว่าในปี 2026 เนี่ย ยอดการผ่าตัดจะโตเหลือแค่ 13%ถึง 15%เท่านั้นเองครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ที่เขาเรียกกันว่า guidance ใช่ไหมคะ พอการคาดการณ์การเติบโตในอนาคตมันลดลงฮวบจากเกือบ 20%เหลือแค่ 13-15%แบบนี้ นักลงทุนก็เลยตกใจกัน เพราะว่าราคาหุ้นมันสะท้อนความคาดหวังในอนาคต ไม่ใช่แค่มองอดีตอย่างเดียว ถูกต้องเลยครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไปกระทบกับการประเมินมูลค่า หรือที่เรียกว่า valuation ของบริษัทโดยตรงเลย คือต้องเข้าใจก่อนว่าหุ้น ISRG เนี่ยซื้อขายกันที่ PE สูงถึง 71 เท่าเลยนะครับ แปลง่ายๆ คือนักลงทุนยอมจ่ายแพงมาก เพราะคาดหวังว่าบริษัทจะเติบโตสูงมากๆ ต่อไปในอนาคตไงครับ แล้วนี่ก็คือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ทำให้ภาพทั้งหมดชัดเจนเลยสินะคะพอการเติบโตในอนาคตมันดูช้าลง นักลงทุนก็เลยเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าไอ้ราคาแพงๆที่ยอมจ่ายไปเนี่ยมันยังคุ้มอยู่หรือเปล่า ใช่เลยครับ จากเรื่องนี้เนี่ยเราได้บทเรียนสำคัญมากๆสำหรับการลงทุนเลยนะครับ เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่า บทเรียนข้อแรกเลยก็คือ การคาดการณ์อนาคตหรือ guidance อาจจะสำคัญกว่าผลงานในอดีตซะอีกนะคะ
ใช่ครับ และข้อต่อมาก็คือ หุ้นที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยจำเป็นต้องมีการเติบโตที่สูงมากๆ มาคอยสนับสนุนเสมอ
ถูกต้องเลยค่ะ และที่สำคัญเราต้องมองให้ลึกกว่าตัวเลขพาดหัวข่าวด้วย
และสุดท้ายต้องจำไว้เสมอครับว่า ตลาดหุ้นเป็นกลไกที่มองไปข้างหน้าไม่ใช่ข้างหลังครับ
และนี่คือหัวใจสำคัญเลยครับว่าบริษัทที่ดีก็อาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ดีเสมอไป ถ้าเราเข้าซื้อในราคาที่แพงเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่แนวโน้มการเติบโตของบริษัทกำลังจะเปลี่ยนไปครับ หวังว่ากรณีศึกษาของ ISRG วันนี้จะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกคนนะคะ ถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์ที่เจาะลึกและเข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมติดตามช่องลงทุน.invest ของเรานะคะ ครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวการลงทุนครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ